ตั้งใจเด้อวันนี้เนาะวันนี้เราอธิษฐานเข้าพรรษาแล้ว เป็นวันสตาร์ทในการตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ถอยไม่ได้นะ มันทำเล่นไม่ได้นะ เราอยากพ้นทุกข์ เราไม่อยากกลับมาเวียนว่ายแต่เกิด วันนี้เนี่ยมีแต่คน คนนั้นก็ขอเมตตาคนนี้ก็เป็นมะเร็ง คนนี้ก็เป็นอันนั้นในนี้เรื่อยเลย เห็นไหมมันทุกข์ไหมอ่ะ มันทุกข์ไหม มันทุกข์ทุกคนนั่นแหละถ้าโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นมาก็กลัวเจ้าของตายกลัวกลัวมากกลัวตายน่ะ กลัวเท่าไหร่มันก็ต้องตาย ไม่กลัวก็ตาย กลัวก็ตาย นะ ถึงเวลา มันต้องตายหมดเพราะ วิบากกรรมมันมาตัดรอนแล้ว วิบากกรรมตัดรอนก็ทันทีก็ไปแล้วแน่มันก็เป็นอย่างนี้อ่ะ เหมือนเราได้ยินข่าวไหมว่า วัดป่าบรรดาเมื่อเช้าเนี่ย มาจากกรุงเทพ พาแม่มาใส่บาตร เอาแม่ลงรถยืนไว้แล้วลูกชายขับรถเหยียบแม่ตายอยู่วัดป่าบรรดา เช้าเนี่ย เหยียบแม่ตัวเองนะ นี่ก็สงสัยเผลอสตินึกว่าเหยียบเบรก สงสัยเหยียบคันเร่ง มาถึงเวลาวิบากกรรมมันตัดรอนนะลูก แม่ลูกจะเป็นยังไงอ่ะคิดดูที่ลูกอ่ะพาแม่มา พาแม่มาใส่บาตรในวัน เข้าพรรษา คิดดูสิ แม่เสียชีวิตตายคาที่เลยนะ เห็นน้องวาสนากับพี่เชษฐ์สามีเพื่อน นั่นแหละ เมื่อเช้าเนี่ยคุณแม่ว่า คุณแม่ได้ข่าวไหมไม่หรอกลูกแม่ไม่ได้รู้เรื่องแม่ไม่รู้เรื่อง โอ้ย ลูกจะทำยังไงเราก็นี่นะ ยังไงก็มันเป็นไปแล้วอ่ะ มันเป็นไปแล้วนี่แหละเขาเห็นไหมพาแม่มา ทำบุญแท้ๆแล้วไม่มีใครเหยียบนะเจ้าของเหยียบแม่เองนะคิดดูดิ มันเป็นอย่างนั้น ถึงเวลาไง ไอ้ไม่อยากตายมันก็ตาย ใครกลัวตายทุกคนไม่มีใครไม่กลัวตาย ถึงเวลาโอ้ยไม่อยากตาย แต่ก็ต้องตายอยู่ดี อันนี้ ลึกเจาะให้ลึกไปกว่านั้นค่ะเนี่ยไม่มีอะไรตายตรงนี้เลยเยี่ยมสำหรับพวกเรานะ ไม่ ลืมไป ลืมเอาไมโครโฟนใส่ปาก อุ้ย อันนี้แหละ ทุกคน กลัวมากกลัวตายเนี่ย ไม่มีใครไม่กลัวหรอก แล้วผู้ที่ว่าเจ้าของไม่กลัวไม่กลัว มันก็กลัวตายอยู่นั่นแหละลึกๆเพราะรู้ว่าต้องตาย รู้ว่าทุกคนต้องตายหมดและครั้นี้ผู้ปฏิบัติธรรมไม่ใช่งั้นนะคะเนี่ย รู้ว่าไม่มีอะไรตาย ไม่มีอะไรตายเลย เพราะฉะนั้นเลยไม่ตื่นเต้น ไม่สะทกสะท้าน มันจะไปวันไหนได้เลย เพราะไม่มีอะไรตาย เนี่ยลงตรงนี้แล้วเราอาจหาญนะจะบอกให้ ลงตรงที่ไม่มีอะไรตายมันอาจหาญก็เนี้ย <laughs> ไม่ใช่พูดเล่นนี้คำสอนพุทธเจ้าว่าไม่มีอะไรตาย อะไรละตาย ตั้งแต่ยังที่เราปฏิบัติอยู่เดี๋ยวนี้มันก็เป็นอนัตตาของมันอยู่แล้ว มันไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนโลกเขา ดินมันก็เป็นดินน้ำเป็นน้ำลมเป็นลมไฟเป็นไฟอยู่งั้นแหละ มันสลายไปไหนมันแตกไปไหน มันหายไปไหนมีไหมไม่มันเป็นดินอยู่งั้นนะเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟอยู่งั้นนะ แล้วจิตไอ้ที่มันตายไปเป็นนามธรรมธาตุรู้มันก็รู้อยู่งั้นแหละ นั่นแหละเพราะฉะนั้น นักปฏิบัติธรรมผู้ที่มีปัญญามากท่านถึงไม่สะทกสะท้านในการตาย ท่านไม่กลัวเหมือนคนธรรมดา เพราะเรียนรู้ด้วยสติด้วยปัญญาลึกซึ้ง คนทั้งหลายเนี่ยไม่ได้รู้ถึงหนึ่งกลัวมาก เดี๋ยวเป็นโรคอันนั้นอันนี้ก็กลัวกลัวกลัวไอ้ยิ่ง เป็นโรคนิดเดียวถ้ายิ่งกลัวตายมันจะหนักเข้าไปเป็น ร้อยเท่า มันหนักกว่าเดิมนะ ถ้าเรายิ่งกลัวมันยิ่งโรคนั้นยิ่งหนัก ถ้าเราบอกว่ามันไม่มีอะไรแต่เราฟังพระพุทธเจ้าแล้วเราเข้าใจแล้ว มันจะหายก็คือหายมันไม่หายก็ปล่อยเพราะไม่มีอะไรตาย โรคภัยก็เยอะแล้วอยู่ไปยาวนานกว่านี้นะเห็นไหมคนเป็นมะเร็งที่ ฟังธรรมแล้วเขาเข้าใจ หมอบอกว่า อีก3 เดือนหรืออีก1 เดือนเขาจะตายแล้ว พอมาฟังธรรมมันเข้าใจผู้ที่แนะนำเป็น อยู่ไปอีก10 ปีว่ะ อีก10 ปีเลยแหละขนาดเป็นผู้เฒ่าแล้วนั่นนะ อยู่ได้10 ปีสบายไม่ได้ตื่นเต้น ไม่ได้คิดอะไรได้ยินแต่คุณแม่บอกว่าไม่มีอะไรตายก็เลยไม่กลัวกลัวไม่เป็นอยากกินอะไรก็กินไปไม่เห็นมันผิด เขาก็อยู่ของเขาสบาย เพราะว่าจิตมีแต่พุทโธ มีแต่พุทโธอย่างเดียวอย่างอื่นไม่คิดไอ้โรคภัยไข้เจ็บเป็นเรงบาลานี่ก็ไม่ได้ใส่ใจมันนั่นแล้วแกอยู่ได้อีก10 ปีนะ อยู่แบบสบายเลยแหละ นะทั้งที่หมอบอกว่าอยู่ได้ไม่เกิน3 เดือน แกอยู่ได้อีก10 ปี เห็นไหมผู้เฒ่าสอนง่าย เขาสอนง่ายเอาบอกว่าให้จับพุทโธอย่างเดียวไม่ต้องคิดอะไร มันไม่มีอะไรตายหรอก มีแต่พุทโธอย่างเดียวนะพุทโธตายไปไหนอ่ะ มันอยู่ในจิตเราเละ พูดตอนนั้นเขาจับเอาเลย ปรากฏว่ามะเร็งมะลังของเขาเนี่ยไม่ได้ตื่นเต้นถึงเวลาเขาแก่80 กว่าปี เขาจึงตาย ให้คิดดูดิ เขาเป็น บ้านนอกเป็นคนบ้านนอกเป็นคนที่ พูดอะไรแล้วฟัง พูดอะไรแล้วเชื่อ ถ้าคนไม่ได้คิดอย่างเขานะ หมอบอกว่าอีก3 เดือนตายนั่น <laughs> มันตายก่อนด้วยซ้ำนะคนนี้ ถ้าคนไม่มีผู้แนะนำเขาเนี่ย หมอบอกว่า3 เดือนเนี่ยมันตายก่อน3 เดือน เพราะมันกลัวตายไง มันกลัวตายจะกดตายก่อนทันทีอันนี้ เขาว่า3 เดือนจะตายพอบอกว่ามันไม่มีอะไรตายจับเอาพุทโธอย่างเดียวนี่แหละแสนสบายหายห่วงบ่มีแนวตายดอก เนาะแม่ก็บอกภาษาลาวนี่ บ่มีแนวตาย จำไม่เด้อ จำเอานะโอ้ยไปทางไหนก็จับแต่อันนี้แหละตลอดแล้วคราวนี้พอแกเจ็บไข้ได้ป่วย ครั้งสุดท้ายที่แกจะไปนะ10 ปีแล้วนะ แกก็นอน นอนเรียบร้อยแล้วคราวนี้ มีแต่พุทโธ ผัวยังไม่ตายวันที่ผัวจะตายแกก็นิมิตเห็นว่ามีคนนุ่งผ้าแดงมาแล้วเอาค้อนไปทุบหัวสามีปุ๊ แกก็ล้มลงแกตายจริงๆพอถึงเวลานั้นที่ผัวแกตายแบบนั้นอีกจริงๆอันนี้คราวนี้วันหนึ่งอ่ะเขาก็มาแล้วคราวนี้น่ะ แกนอนไปนอนในนิมิตนอนอยู่นั่นแหละเพราะว่าแกป่วยแล้วถึงเวลาที่แกจะเสียชีวิตอ่ะ แกก็เห็นบอกว่าเขาก็มาเต็มหมาเห่าเต็มเขาเล่าแม่ฟังนะหมาเห่า เห่ามาเลยเขาบอกว่าเอ้าคือมาทั้งประตูคือมาทั้งคือ แกพูดกับเขาในนิมิตคือมาทั้งคือ สิมาเอาคนที่ซื้อ นางสายเนี่ย อันนามสกุลยังสิ แม่นผู้นี้บ่แม่นนู่นเขาอยู่ในบ้านผมเพราะว่าถึงนั้นเขาก็ลงไป ตอนเช้ามายายสายนั้นตายจริงๆ <laughs> เห็นไหมล่ะ ยายสายนั้นตายจริงๆยายสายนี้ไม่ตาย เห็นว่าจิตสงบเป็นอย่างนั้นจริงนะจิตสงบเป็นทำให้เห็นของจริงสามีตายก็จริงๆแกก็นอนป่วยอยู่นะ สามีตายก่อนแล้วอ่ะเห็นไหม อยู่ดีๆถือเขามาเอาค้อนโป้หัว เอาค้อนโป้หัว พ่อใหญ่ดอนตายอีหลีบัดมาตื่นขึ้นมาพ่อใหญ่ดอนเป็นจังซั่นละตายอีหลี <laughs> นี่เขาเห็นนะเขาเห็นก่อนนะเห็นไหม นี่เขาไม่ได้เขาเป็นคนสอนง่าย บอกให้เขาเอาพุทโธเขาก็เอาอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเขาถึงอายุยืนเพราะป่วยนี่เขาไม่ได้ตายด้วยมะเร็งเขานะ ตายด้วย วัยชราของเขาเฉย นั่นแหละเห็นไหมอ่ะ คนที่กล้าคนที่กลัว คนที่อยู่เฉยๆไม่กล้าไม่กลัวเนี่ยเขาจะไม่ตายได้มีโรคภัยไข้เจ็บเขาก็ไม่ตายง่าย เป็นมะเร็งมะลางเนี่ยเขาก็ไม่ตายรู้จักไหมเนี่ยเขาเป็นมะเร็ง ก็ยังบอกว่าอยู่หมอบอกว่าอยู่ได้3 เดือน มันฟาดไป10 ปีนู่น เขาอยู่แบบสบายของเขานะเขาแข็งแรง ไปไหนมาไหนสะดวกสบายทุกอย่าง ถึงเวลาเขาจะตายเขาก็ตายแบบไม่ได้ไม่ใช่มะเร็งขึ้นมาอย่างรุนแรงนะไม่ใช่ เห็นไหม นอนอยู่มันเห็นอันนั้นอันนี้ขึ้นมาคนนั้นจะตายก็มาบอก ลงไปแล้วก็หมาเห่าไป แกว่าหมาก็เห่าเข้าไปในบ้านตื่นขึ้นมาเช้าเขาบอกว่ายายสายตายแล้ว <laughs> ยายสายนี่บ่ตายจ้อย <laughs> เห็นไหมล่ะ แกเล่าให้แม่ฟังไง แกเป็นคนสอนง่ายยายคนนี้ แม่ใครรู้ไหมแม่ยายแดงยายเขียวเรานี่แหละ น้าแดงนี่แหละแม่เขานี่แหละยายสายนี่แหละ ไอ้คนอื่นนะที่พูดอย่างนี้น่ะ แกไปแต่เห็นแม่เนี่ยโอ้ยกูรีกูจอไปหาอะไรมาใส่จังหัน <laughs> เนี่ยเราฟังดิคนที่กล้า แบบบ้าบิ่นกล้าตายนั้นพวกนี้ไม่ใช่คน เก่ง พวกนี้กล้าตายแบบบ้าบิ่นทำอะไรนี่แผลงๆขึ้นไปเลย คนที่ไม่กล้าไม่กลัวกับความตายอยู่ตามปกติพวกนี้จะมีอรรถมีธรรม เราไม่กล้า แบบบ้าบิ่นเราไม่กลัวแบบ ไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่ใช่อย่างนั้น พวกนี้จะอยู่ไปได้ดีเลยแหละ จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเขาก็รู้ ไม่ตายตอนนึงก็ตายตอนนึงอยู่ดี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มี เพราะพวกเราเกิดมาหอบโรคมาพร้อม ไม่มีใครไม่ตาย นี่ทำพระพุทธเจ้าสอนเราแบบนี้ เราเกิดมาแล้วไม่ตายไม่มีเพราะเราเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับ โอ้ฟังดิ แล้วพวกเรากลัวไหมอะไม่กลัวเลย อยู่ธรรมดาธรรมดา เพราะมันไม่มีอะไรตาย จิตดวงนี้มันตายไม่เป็น พอลงจากตรงนี้ จิตเคลื่อนออกปุ๊บก็เกิดแล้ว ถ้ายังมีกิเลสอยู่เกิดแล้วเดี๋ยวนั้นเลยละ คราวนี้เราจะล้าง เชื้อแห่งการเกิด ให้มันดับสนิทเชื้อแห่งการเกิดดับสนิทไม่มีเหลือมันก็ไม่เกิดจริงๆมันไม่เกิดที่ไหนอ่ะกิเลสตายหมดแล้วอ่ะอยู่ในใจไม่มีแล้ว อันนี้ไอ้จิตที่มันบริสุทธิ์แล้วมันก็ไม่มีอะไรเข้าไป ให้ไปปฏิสนธิวิญญาณตรงนั้นตรงนี้เป็นผู้บริสุทธิ์สุดๆมันก็เลยไม่มีอะไรตาย ไม่มีอะไรที่จะไป ให้ไปก่อตรงนั้นก่อตรงนี้ไม่มีจบในขณะที่บรรลุธรรม จบหมดแล้วงั้นยังบอกว่าไม่ได้พูดเล่นนะเชื้อแห่งการเกิดดับสนิทมันรู้ในทันทีดับจริงๆ เพราะมันพลิกคว่ำหมดแล้ว มันพลิกคว่ำโลกธาตุแล้วเรียบร้อยมันรู้หมดไง ถ้าเรายังไม่ถึงพูดอย่างนี้จังไม่รู้หรอกอย่าไปเดานะ อย่าไปเดาเดาจนตายก็ไม่รู้ปฏิบัติไปสิเราอยากรู้อ่ะ อย่าไปเดาห้ามเดาเด็ดขาดธรรมพระพุทธเจ้าไม่ใช่ทำเดา ทำจริง ทำเป็นสัจธรรมคือของจริง <coughs> อันเดาเนี่ยเป็นเรื่องของกิเลสเข้าใจไหมอ่ะ <coughs> ทุกวันนี้เราเดากัน เขายังบอกว่า ไปตามหาพระอรหันต์นะ กันตามหาแทบล้มไปตรงไหนก็เจอแต่อรหันต์ปลอมมาเนี่ย อรหันต์แท้ไม่เจอ <laughs> หาที่ใจเราสิ รู้ยังไหมอ่ะ หาที่ใจเราปฏิบัติไม่เข้มข้นไม่ต้องไปหาพระอรหันต์ที่ไหน หาที่ใจเราเราก็เจอที่ใจเรา มันก็หายสงสัยสิ่งนี้มันนี่ไปหาที่ไหน ของภายนอกก็คือของแท้สมณะแท้ก็คือใจของเรา ไม่ใช่สมณะภายนอกเราไปกราบไปไหว้สมณะพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์มันเป็นสมณะภายนอก แต่ถ้าเราสร้างขึ้นมาที่ใจของเราเองสมณะภายในเนี่ยเยี่ยม เราสร้างขึ้นไม่ต้องไปหาที่ไหน ขึ้นที่ใจของเราหมด เห็นขึ้นที่นี่รู้ที่นี่กราบที่นี่ตลอดเวลาคือกราบ พระสมณะ สมณะที่หนึ่งที่สองสามสี่กราบที่ได้ที่ตัวเราเอง ชัดเจนไหมคำสอนของเจ้า ไม่ต้องไปหากราบนั่นภายนอกมีเรื่องของ สมณะนอก สมณะภายในคือเราเอง เรากราบเราได้ตลอดเวลานั่นแหละเยี่ยม ไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหน ตั้งใจ เอาซัดมันเลยมีมากมายขนาดไหนม้วนเสือมันลงให้ได้ เอาไม่ได้พูดเล่นนะนี่นะ ใจเรามันก็มีกิเลสทุกคน อันนี้เมื่อเราได้ยินได้ฟังพระสัทธรรมอันประเสริฐล้นเหลือของพระพุทธเจ้าใจเราก็เป็นธรรมทุกคนดี มันมีกิเลสอยู่ที่เดียวกันมันก็เป็นธรรมขึ้นมาได้เนี่ย ไม่ใช่มันเป็นไม่ได้ ทุกคน กิเลสมีอยู่ที่ใจ ธรรมมีก็ขึ้นที่ใจ ลองพลังของธรรมขึ้นสิคราวนี้นะ ไม่ใช่ธรรมดานะ ไอ้กิเลสขึ้นนี่มันก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกัน เพราะพลังของมันรุนแรง พลังของกิเลสมันรุนแรง เราสังเกตเราสิ เราสังเกตเราไม่ต้องไปสังเกตจิตของคนอื่นนะดูสังเกตจิตของตัวของเนี่ย มันพลังของความโลภความโกรธความหลงราคะตัณหามานะทิฏฐิมันรุนแรงจัง ทำไมมันจะ ดิ้นรนขนขวาย ทะยานอยากอยู่ตลอดเวลามันทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย นั่นแหละพลังของกิเลสมันกำลังขึ้นเต็มที่ คราวนี้เมื่อเราได้ยินได้ฟังพระสัทธรรมอันประเสริฐและหลวงพระเจ้าศีลสมาธิปัญญาขึ้นแล้วคราวนี้ พลังของธรรมขึ้นแล้วคราวนี้เนี่ยท่านั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าธรรมจักรหมุนขณะที่แสดงปฐมเทศนาเห็นไหม ธรรมจักรหมุนนั่นขึ้นแล้วคราวนี้เนี่ยผู้ที่รับฟังแล้วก็ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุธรรมได้อย่างพวกเราได้ฟังแล้ว ได้ฟังพระพุทธเจ้าแสดงอริยสัจสี่ขึ้นมา ไม่ว่าองค์ไหนเนี่ย ตรัสรู้บรรลุธรรมอริยสัจสี่ทั้งนั้นเนี่ย พวกเราก็เหมือนกัน เราไม่ได้แตกต่างกันกับพระพุทธเจ้าไม่แตกต่างกันกับพระอรหันต์องค์ไหน ไปแยกธาตุแยกขันธ์ใส่ก็เหมือนกันหมด ไม่แตกต่างกันกิเลสตัวไหนก็เป็นตัวเดียวกันนี่แหละ ตัว โลภมันก็ตัวเดียวกันเนี่ยโกรธหลงราคะตัณหามันนี่ตัวใหญ่ขนาดไหนก็ตัวเดียวกันตัวเล็กขนาดไหนก็ตัวเดียวกัน ไม่ใช่คนละตัว ขันธ์ห้าก็ขันธ์เดียวกัน อายตนะก็อายตนะเดียวกัน ธาตุก็ธาตุเดียวกัน นั่น จิตธาตุรู้นามธรรมก็อันเดียวกัน ไม่ใช่คนละอันนี่นะ แตกต่างกันตรงไหนเอาแยกดูสิ แยกธาตุแยกขันธ์ใส่พระพุทธเจ้าดูสิแยกธาตุแยกขันธ์ใส่พระอรหันต์องค์ไหนก็ลองดูสิพุทธสาวกสาวิกาแยกดูสิ มันจะเหมือนกันไหมอ่ะ หลังจากพอเราแยกเสร็จแล้วโอ้มันหมดเลยนะโอ้ เหมือนกันหมดเลยไม่แตกต่างกันแม้แต่น้อย คราวนี้ปัญญาอยู่ที่ใจไหมใช่สติอยู่ที่ใจไหมใช่สมาธิอยู่ที่ใจไหมใช่เรารักษาศีลอยู่ที่ไหนที่ใจไหมใจหมด อ่านมาตรงไหนหูมันเจอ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 หมดเลย ไม่รู้ปัญญามาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ ทำไมมันคิดได้ขนาดนั้นนะ มันไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะมันคิดเอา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 ค้นคว้าพิจารณาไตร่ตรองใคร่ครวญรอบรู้อยู่ตลอดเวลา เริ่มแรกเราต้องคิดซะก่อนหลังจากนั้นปัญญาถึงจะเป็นของจริงขึ้นมาถึงจะห้ำหั่นกับกิเลสได้หมดไม่มีเหลือก็ปัญญาของจริง นะที่แม่บอกว่าปัญญาอริยสัจมันเป็นปัญญาของจริง กิเลสมีเท่าไหร่ม้วนเสือเรียบวุดหมดเลยไม่มีเหลือ นี่แหละวันนี้วันเข้าพรรษาอธิษฐานแล้วลูกๆตั้งใจประพฤติปฏิบัติจะมาทำเล่นหรือเรามาบวชชั่วครั้งชั่วคราวก็แต้มที มีเยอะอย่ามาบวชชั่วครั้งชั่วคราวเราอยู่ไม่ เราไม่เอาเลยอ่ะเพราะภาวนามันขึ้นเหมือนความฉลาดขึ้นขึ้นขึ้น ลากให้ออกมาอยู่สู่เรือนมันก็ไม่ไป ถอยออกไปแม่เอา ลาเพศพรหมจรรย์ออกไปเป็นฆราวาสญาติโยมไปเที่ยวตีรี่ร่อนเขาไม่ไปหรอก เขาภาวนาเป็นแล้วเนี่ย ไม่ไปจริงๆลากหนีก็ไม่หนี ลองดูสิ ก็ยังบอกว่าสมบัติสามแดนโลกธาตุมันไม่เท่า เรารู้ธรรมเห็นธรรมขึ้นมา มันไม่เท่า เราจะมาอย่ามาเปรียบ เอามาเปรียบเทียบไม่ได้อันนี้คือของจริงขึ้นมา มันเป็นเองเราไม่ได้ตกได้แต่งนะ ความตั้งใจของเราเนี่ยแต่ความตั้งใจอยากจะเรียนรู้ในอริยสัจธรรมทั้งสี่ของพระพุทธเจ้าเราตั้งใจเรียนเขานี้มันก็รู้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นความฉลาดปราดเปรื่องขึ้นเลย มันถอยไม่ได้แล้วเขานี้นะ ไม่มีถอย มีแต่เหยียบคันเร่งอย่างเดียวให้มันถึงที่สุดเท่านั้นเอง ถ้าเราทำได้แบบนี้นะเราเห็นความแปลกประหลาดและมหัศจรรย์ทุกวันทุกคน มันเห็นทุกวันด้วยนะไม่ใช่เห็นนานๆเห็นหนนึงไม่ใช่นะใน24ชั่วโมงเราเห็นหมด เห็นความแปลกประหลาดมหัศจรรย์ของจิตดวงนี้ทำไมจะไม่เห็นนะ เราตั้งใจภาวนาจริงๆเนี่ย ทำไมสิ่งที่เราไม่เคยรู้ทำไมรู้ขึ้นมาได้ สิ่งไหนที่เราไม่เคยเห็นทำไมเห็นขึ้นมาได้ เป็นเพราะอะไร สิ่งไหนไม่เคยรู้มันรู้ขึ้นมาสิ่งไหนไม่เคยเห็นมันเห็นจริงๆนี่ มันไม่ใช่เห็นของปลอมนะเห็นของแท้ เห็นเป็นสัจธรรมนั่นแหละมันถึงดูดดื่มในการประพฤติปฏิบัติ ถ้ามันไม่เห็นของจริงแบบนี้มันไม่ดูดดื่ม นับวันไปแล้ว เดี๋ยวนี้ได้กี่วันแล้วเราเข้าพรรษาเราก็ได้เท่านั้นเท่านี้เดี๋ยวจะถึงเวลาสึก มันว่า ได้เวลาเราจะได้โดดออกกลับบ้าน นับไปแล้ว นี้แสดงว่าเราไม่ได้ ตั้งใจภาวนาปฏิบัติตามคำสอนพระเจ้าอย่างแท้จริง มันจะเป็นลักษณะนี้ถ้าเราตั้งใจปฏิบัติแล้วไม่มีเลยไม่ได้นับเลยมีแต่ว่ามันทำไมมันค่ำเร็วจัง วันหนึ่งวันหนึ่ง24 ชั่วโมงทำไมตอนเช้านอนแป๊บเดียวสว่างแล้วเอากลางวันแป๊บเดียวมืดแล้ว นั่นเห็นไหมความเพียรมันจดจ่อมันต่อเนื่องมันจะเห็น ทำไมมันรวดเร็วจัง ตั้งใจภาวนานะ ถึงเวลาแล้วก็ เอาจริงเอาจัง เอาเป็นเอาตาย เราจะปล่อย พอแล้วลูก